มาเบิ่งวิธีใส่ปุ๋ยเบี้ยผักนำกันจ้า เพาะเบี้ยผักสลัดไว้จ้า ใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B จ้ะ นี่ปุ๋ย A A B ใส่หนึ่งฝาจ้า ใส่น้ำ A หนึ่งฝา แล้วปิดฝาไว้ก่อน B หนึ่งฝาจ้า ผสมใส่ขวดด้วยกัน ปิดแล้วก็เขย่าเขย่าจ้ะ เอามาใส่เบี้ยผักจ้ะ เบี้ยผักที่เพาะไว้จ้า มีน้ำก็รินน้ำออกก่อนจ้ะ รินน้ำออกก่อนนะจ้า แล้วเอาน้ำปุ๋ยใส่ เยอะเกินไป ใส่น้ำปุ๋ยจ้ะ ถาดน้อยมันบ่พอ ใส่ถาดใหญ่เลย เทลงไปเลยจ้ะ ผักเราจะได้กินน้ำปุ๋ย จ้ะ มาดูมาชมนำกันจ้า จ้ะ กำลังงามจ้ะ เพิ่นได้ออกมาไว้ข้างนอกสองมื้อจ้ะ เอาบ่มในไว้สองคืนในตู้เย็น แล้วก็เอาไว้ข้างนอกอีกสองมื้อ สองมื้อสองคืน แล้วเราก็มาหนีบใส่โฟม ใส่โฟม แล้วก็เอาออกมาไว้ข้างนอกนี่สองมื้อ มื้อสองก็ใส่ปุ๋ยเลยจ้ะ เพิ่นออกใบแล้วจ้ะ เพิ่นออกใบกำลังงามแล้วจ้ะ อันนี้เพาะเองจ้ะ เราบ่มีถาด ถาดซื้อมามันตื้น เราก็ใส่ถาดใหญ่นี่ก็ได้จ้ะ น้ำมันก็ได้ขึ้นหลาย ท่วมโฟมคือกัน ถาดใหญ่ก็ได้คือกันจ้ะ แล้วบัดนี้มันเหลือจากไอ้ถาดนี่ โฟมนี่ เราก็แบ่งมาใส่นี้บัดนี้ นี่ แบ่งใส่นี่คือกันจ้ะ กำลังงามจ้ะ หลังจากเราทดลองปลูกแล้วจ้ะ งาม อันนี้เพาะเองเด้อจ้า ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นำแหน่เด้อจ้า แต่คลิปนี้มีประโยชน์จ้า พาไปเบิ่งที่ผักเราปลูกไว้ เก็บกินเก็บขายไปหลายแล้วจ้า อันก็เก็บกินไปนำ เก็บขายไปนำจ้ะ นี่ทดลองปลูกมันงาม เก็บกินเก็บขายนำสิได้หมด บ่ทันได้ถึงเดือนเลยจ้ะ หมดเดือนนี้ เพิ่นจั่งสิฮอดเดือน เก็บกินเก็บขายแล้ว เพิ่นใหญ่ เพิ่นงาม เราก็แบ่งขึ้นมาทางพี้นำ นี่จ้ะ แบ่งขยายออก แต่ต้นงาม เพิ่นใหญ่เพิ่นก็งาม นี่หอมบัวก็ขายไปนำแล้วจ้ะ เหลือ เอาแบ่งปลูกใหม่ ซุมปลูกใหม่นี่จ้ะ เก็บขายไปหมดแล้ว ซุมเหลือซุมเพิ่นบ่ทันใหญ่ หอมป้อมก็ได้ กดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้า คลิปนี้มีเท่านี้จ้า ติดตามกำลังเพาะน้อย อันน้อยๆ อยู่ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นปลูกแล้วจ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า